สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะเฮามาสาธิตการเฮ็ดน้ำพริกกากหมูนะคะพี่น้องค่ะน้ำพริกกากหมูนะคะ ก็จะมี พริกทอดหอมกระเทียมเจียวนะคะนี่กระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะพี่น้องคะ ใหม่ๆหอมๆนะคะ ใหม่ๆแก้มไอใหม่ๆพริกกากหมูกากหมานะคะอัน บอลอันเฮ็ดก็จะอาจแปลกตาไปแน่นะคะ อาจจะสะอาดสะอ้านกว่าอยู่เฮือนอีกนะคะ <laughs> อยู่เฮือนนี่อาจจะโฮงแน่จักเสียงนั่นเสียงนี่เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงไรเสากล้วยกับปานั่นนะคะเนาะอันพื้นเท่ากับบริษัทสายที่ปัญญากำลังของงบอยู่นะคะ น่าจะได้อยู่ประมาณอีก2 เดือนค่ะ
เขางบจังหวัดบ่คะ
ของงบออมค่ะ ออมทรัพย์ <laughs> แล้วก็อันงบกำลังจะอนุมัตินะคะพี่น้องค่ะ
อันนี้เฮ็ดมาบ่เจ้
อันนี้อันเป็นตัวอย่างค่ะสินค้าตัวอย่างนะคะที่ไป8 ปีที่แล้วนะคะ พี่น้องค่ะขายบ่ได้ค่ะเพราะเอาไปลงย่านแล้วนะคะ กินกับกินบ่ได้ค่ะ เอาไปลงผูกมัดใจลูกค้าแล้วนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นสินค้าแนมบ่เป็นสินค้าชิม
แม่ค่ะ แม่ค่ะให้แนมซื้อๆนะคะว่าก็จะประมาณนี้สินค้าของเรานะคะ
ชิมบ่ได้แนมซื่อๆ
แม่นค่ะแนมแบบซื้อ
ให้มาบอกว่ามันมีรูปลักษณะแบบนี้
มันก็จะเป็นมีว่าแบบนี้ มันก็จะมีอย่างแน่ส่วนประกอบมีอย่างแน่ได้ซ้ำใดในราคานี้นะคะ หยิบต้องได้ค่ะจังสี่นะคะแล้วก็ก็จะมี
ยืนค่ะเจ
หมอสนจะบ้าอีเกียหรือว่าข่อยจะไปเลยเนี่ย จะมาเบิ่งสิ่งข่อยเอาไปไว้หันเนี่ยแล้วว่าเป็นของหยังดอกขาดนี่ขาดหนึ่งนี่ข่อยละเสียดายสิ่งแม่ข่อยนี่เบิ่งที่หลังขาดนี่ เอาไปกรุงเทพกับบริขาดนะคะ จะว่าข่อยเสกบาสี่น้ำพอนะ
มีผู้ร่วมทีมงานบ่คะมื้อนี้ มีงานหยังแหน่คะ
อ้าวนี่ค่ะมันนี้มีหลายทีมนะคะมันนี้มีหลายทีมนะคะมี ลูกเฟิร์นมันนี้ลูกเฟิร์นจะมีมากนะคะ อันนี้ลูกเฟิร์นนะคะ เป็นอย่างก่อเป็นชานะคะ ชาดอกจานค่ะ กินแล้วคือค่ะขนองค่ะลดความดันค่ะลดไขมัน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ขอให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เพิ่นได้เว้าได้บ่คะเรื่องชาดอกจาน
ได้ค่ะ ค่ะโอเค
ค่ะโอเคค่ะน้องเฟิร์สชาดอกจานแม่นบ่ลูก
ใช่ค่ะ มีส่วนประกอบหลักนะคะก็คือ น้ำตาลแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ใบเตยค่ะ แล้วเราก็จะมีการให้สารเติมความหวานก็คือ
อืม
หญ้าหวาน
หญ้าหวานโอ้แสดงว่าสมุนไพร1,000%
หวานธรรมชาติ 1,000%
พันเปอร์ชาดอกจานติดต่อได้อยู่ไสคะ
ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการผู้พิการ อบต.จานไม่ก็โทรเบอร์หน้าแอมเลย
โอเคค่ะโอ้ย packaging เพิ่นน่ารักนะงัวมึงซ้ำมึงเลยแหมงเบิ่งเบิ่ง อืม packaging น่ารักตุมูติมิ
ติปี เฮ็ดปีปี
เท่าใดนะคะ
25 บาท
25ค่ะ25
คุณ สรรพคุณนะคะบำรุงนะคะบำรุงธาตุ88ธาตุค่ะหญ้าหวานกับคงจะบ่แม่นหญ้าอันหูยิ้ม
โอ๊ยแว่นตากู
หูยิ้มพูดแต่หูแล้วค่ะนะหูยิ้มคืออีหยังมีใบเตยนะคะใบเตยก็เพิ่มรสความหอมบำรุงหัวใจนะคะตะไคร้กับขับลมนะคะแต่อย่าไปไก่หมูนะคะระวังโตดค่ะเพราะว่าเขากินชาไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะคุณแม่คุณแม่ด้านหลังนะครับข้างหลังนี่ค่ะข้างหลังไหม
โอ้ข้างหลังนี่อาจจะเป็นผ้านะคะอันนี้ผ้าไหมลายลูกแก้วนะคะ
ในหุ่นเนี่ยค่ะ
อันนี้ย้อมจากสีดอกจาน
สีดอกจานนะคะดอกจานค่ะดอกจานประหารใจค่ะ
สวยงามเนาะ
สวยงามนะคะ
ทำจากไม้
ถาดทำจากไม้กาบหมาก
กาบหมาก
ใช่ค่ะ
โอ้กินแล้วถิ่มเลยอยู่บ่ลูก
รียูสได้
reuse ได้ บ่เหมาะกับเฮานะคะเพราะว่าเฮาขี้คร้านล้างค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้รีนะคะ
ค่ะ
ข้าวนี่คงจะบ่แม่นแบบนะคะข้าวต้องเป็นถ้วยโฟมค่ะกินแล้วกับ
เจิด
สีนะคะ
บ่เป็นแตกของเพิ่นแล้ววะ
แตกระบบ
เอามาค่ะโอเคนะคะขอบคุณน้องเฟิร์สค่ะขอบคุณค่ะมาหมองนี้นะคะน้องเค้กคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น แซนด์วิช
เป็นตะกิน
นี่ เป็นตะกินน้องงัวเนาะ
แมนค่ะ ยี่ห้อขนมปังนะคะ เพิ่นจะใส่ขนมปังที่มีคุณภาพเพจ
แมนค่ะ
บ่ได้ใส่ของแบบว่าทั่วไปนะคะอันนี้เป็นของมียี่ห้อเฮ็ดอยู่นะคะคงจะนุ่มดีนะคะกินแล้วก็เด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงในปากนะคะ
อันนี้คือต้องสั่งอย่างเดียวมั้งคะหรือว่าเค้กขายบ่ในน้ำทั่วไปน้ำคะ
สั่งค่ะต้องสั่ง
ต้องสั่งนะคะ
อ๋อต้องสั่งต้อง pre-order นะคะตามงานแบบพวกเบรกพวกหยังเนาะ
แมนเนาะ
โอเคคุณครูงัวลองชิมบ่คะ
วีบ่กล้ากิน
เพิ่นให้ชิมได้อ่ะคุณครูงัวชิมให้น้องเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดโซ่อยู่บ่เดี๋ยว
เขาประจานแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ชิมแน่
ไผ่
เค้กให้มันชิมได้อยู่บ่กี้
ชิมให้ยังไงเค้กสิเอาไว้แข่ง
เอาโลด
เอามาเดี๋ยวคุณครูจะชิมให้นะคะอันนี้มันสองอันนี้มันหนึ่งมาให้ชิมมันก็ได้ เรื่องใด
อันนี้เป็น แซนด์วิชห่มผ้า
อ๋อนี่แบบใหม่นะคะ
เอาเดี๋ยวให้น้องเค้กแนะนำเอาเค้กนี่ใส่วิทหยังเค้กอ่ะ
แนะนำเค้กแนะนำ
เค้ก
อันนี้เป็นข้าวโพดค่ะใช้ข้าวโพดอันนี้จะเป็นแซนด์วิชห่มผ้า
อ๋อใส่วิทห่มผ้า อืม โอเคขอบคุณค่ะน้องเค้กขอบคุณค่ะอุดหนุนได้นะคะขอบคุณค่ะ